เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 เหี้ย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 ออฟจะขึ้นมาไอสัตว์ออฟจะ มึงจะตามกูมาทำไมวะยังไม่รออยู่
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนวะ
ยังไม่เกี้ยต้องชน
กูไม่ยอมตายเว้ย
เอ้า
เอาไอ้เหี้ยกูกลับได้ไอ้ออฟกูกลับได้
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูกลับได้เฉยเลย
ความดี
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะกลับมาพบกับ Car vs Runner ตอนนี้จะขอแก้ตัวฮะเมื่อตอนที่แล้วแพ้ตอนนี้เราต้องมีชัยชนะบ้างฮะถูกไหม ไป
กูกำลังหัวเราะอะไรเนี่ยเกมเริ่มตอนไหนก็ยังไม่รู้เรื่อง
ทำไมได้มาเป็นไม้สนุกมัน
เมื่อกี้เราแพ้ตอนนี้เราจะเอาจริงเว้ยเมื่อกี้เราอ่อนข้อให้มันเยอะเกินไปแล้ว ไหนวะ
เอาเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 อุ้ยตอนนี้กูคู่ไก่เคนเหมือนเดิมปะเนี่ย
เอา
เอาตอนนี้คู่ไก่ออฟดีกว่า
เละ
ตอนนี้คู่ไก่ออฟดีกว่าไอออฟมึงทำอะไรอยู่เนี่ยไอเคนตายเหรอ
ไอ้เกมมันลงกูแล้ว
ดีนะกูไม่คู่ไก่เคนไอ้เหี้ย กูเหนื่อยที่จะคู่กับมัน
เอา
เฮ้ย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 เสร็จแล้ว
ลาก่อน
สวัสดีฮอสสวัสดีสวัสดีฮอสจะทำอะไร
มดน้อยคอยรักกระโดดตาเดียว
เอาละฮะตอนนี้ผมจะ ชนะเขาบ้างแล้วฮะ
ลาก่อนมด
วี
ตกแล้วอะไรวะ
จะให้กูชนให้มึงให้กูล่วงไปแล้วมึงจะหนีกูใช่ไหม
ให้ตายนะ
มือไอโอ๊ตคู่กับไอเคนรับรองสบายตัว ไม่ต้องคิดมาก
ความดีงามจะบังเกิด
ไปฮะตารอบที่สองฮะตอนนี้ตาเราวิ่ง
ปากใกล้ไหมทำไม
ให้มันได้ยินชัดๆไงเดี๋ยวมันได้ยินไม่ชัด
เอาเต้ยมึงเดินไป
แล้วปืนก่อน
กูจับตาดูอยู่
จับกระปูดูไว้
อะไร
เดี๋ยว
ไม้สนุกด้วย
มันสีดำสีม่วง
ไปฮะ
เอาคาเบต
อ๋อ
ไป ไปเหยียบแชมป์กูดีกว่าไป
อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอ อย่าอมเลยเนาะ
เพราะว่ามัน
ว้าย ยังได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย อะไรอะไรของพวกมึง เฮ้ยอุ้ยไอสัตว์เอ้ยไม่น่าวิ่งเลยเอาวิ่งไปออฟ สู้เขาทาเกชิเฮ้ยชุบอุ้ยไม่ได้แดกไอเคนไอสัตว์ เฮ้ยชุบอ้าวไอตาย
โดนที่เคยว่า
อะไรวะมึงเหยียบรองเท้ากูเหรอเมื่อกี้
อย่าอมถ้ามันคมคอ
ผมคอไว้หลายจัดมึง
ไม่ไรออฟตอนนี้กูจะทดสอบฝีมือมึง โอ้โหปีนไม่ทัน อาเจ๊กหมุนติ้วเลย โอ้ยไอตีหมุนติ้วเลยมึง
โดน
อย่าอมถ้ามันคมคอ กูหาพี่เตอร์อย่าโอ้ถ้ามันขมคอตายเลย
จงอมจงอมถ้ามันคมคอ
คือมันมองลำบากแค่นั้นเองมันมองมุมลำบากเราเลยกะระยะไม่ได้รถมันจะมาตอนไหนต้องดูในแมปเอา
มันต้องถือปืนอ่ะถือปืนมันถึงจะแบบมีความจุกมาถึงได้ แพ้เฉีย
เฮ้ยตามไว้มารอบที่3ฮะ เราชนะ1แพ้1
เหมือนหนึ่ง
เฮ้ย มาเด้มาเด้ มึงโดนกูชนแน่
แล้ว
เราห่างเกินไป
โอ๊ตเกือบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอโอ๊ต
ฝั่งทาง แก
เอ้ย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 อ้าวโอ๊ตหวัดดีหวัดดีหวัดดีสายชาวรถ
ไอ้เหี้ย กระโดดกลับไปเลย พี่เต้ลงมานี่ผิดกฎแล้วพี่อย่าลงแล้ว
เฮ้ย
อย่า
พี่ไอ้สัส
ถ้ามัน
หนี
อะไรเอาดีนะจริงมาได้เอากูไปแล้วกูไปก่อนนะไม่ไปกูไปนะ
เต้ย ไอ้เคนไปนู่นเลย
ไม่ไปกูไปนะ
เต้ยโกงไอ้เหี้ย
อะไรใครโกงใครโกงไอ้สัส
เคนล่วงแล้วไอ้เคนล่วง
เกิดมากูตายแน่
มึงจะมาเปล่ามึงจะมาเปล่า
แล้ว
ไม่มีการวิ่ง
กูถามว่ามึงจะมาเปล่าแค่นั้นเอง
รถโดดลงไปเองเลยอ่ะ
เออ
ก็กูไม่มีชีวิตรอดแล้วตอนนี้กูจะอยู่ไปได้ยังไงเนี่ย
มึงจะมาเปล่าแค่นั้นเอง
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้สัตว์เอ้ยแม่งพาไปเข้าข้างในกู แม่ง เฮ้ยโอ๊ตเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาแน่เอาดิตีลังกากลับหลังอ่ะความเชื่อมั่น
แค่นี้มันก็ไม่รอดเลยโอ๊ต
อ๋อ
โอ๊ตถึงเส้นชัยแล้วโอ๊ตเอาปืนยิงเลย ถึงเส้นชัยเลย
เป็นชัย
เป็นไงลง
โอ๊ตอัพถอยกูขอมั่ง
เดี๋ยวมาฆ่ากูอย่าให้เต้ยอย่าให้
กูขอมั่ง
เฮ้ย
เต้ยมาฆ่ากูเร็ว
เฮ้ยเอาเลย
กูขอมั่ง
ไอ้สัส
เอาเลย
กูขอด้วยตามอีกทีนึง
อย่าให้เต้ย
มึงไปซ้ำไข่วะไอ้เหี้ย
ทำลง
ไอ้รถกู
โคตรฮาร์ดบอกไหม
เข็นไม่หายไปไหนวะ
ตาย
บอกแล้วอย่าอมถ้ามันขมคอ
ตายเนี่ยพี่
เดี๋ยว
ผมจะ steal your life อ่ะพี่เข้าใจไหม
เนี่ยตอนนี้นะ
อะไรพี่
กูพูดไม่จบไงให้มึงสงสัย
อ้าวโอเค
ไอ้สัตว์แบบนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เนี่ยตอนนี้นะถ้ามึงชนกูล่วงได้นะกูให้มึงถุยน้ำลายรถหน้าไอ้ออฟเลยเฮีย
มันจะ เดียวเกี่ยวอะไรกูวะ
เออจริง มาฮะรอบนี้ จะอย่ารักกันที่เล่นเป็นคนวิ่งจะรอดยากมากเลยเนี่ย
พูดยากเพราะแมปนี้แม่งสับ
ซักไหมดิ เล่นยากนะต้องใช้ฝีมือและระวังสุดๆอ่ะ
โอ๊ตดักรอ ขึ้นไม่ได้แล้วพี่นะ
อุ้ยไม่ได้แดกเว้ยไม่ได้แดกเว้ย ไปออฟ
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้กูบังมันอยู่ไอ้เหี้ย
อย่าบอกถ้ามันเอา ถ้ามัน
ไม่ขมหรอกไอ้สัตว์อุ้ยไอ้เหี้ยโอ๊ตมึงนี่
ของพี่
ไม่ล่ะ
มัน แม่งเอ้ยลืมดูข้างหลังเอ้ยเดี๋ยว
ถ้ามัน
อย่าอมอย่าอมถ้ามันก็
เฮ้ยไม่ได้โอ้กำลังถอยรถ
โอ้ยเหี้ย หัวใจยังคงวนเวียนนะเรียกเธอซ้ำๆนะ อยากเธอ
อยู่ที่เดิมอะดีแล้วโอ๊ต
อันจมูกอ่ะ
จังหวะเราลงไปเล่าลงไปเล่าแล้วปีนกลับ
โอ
เฮ้ยชึบ้เฮ้ยจังหวะมา
ย โอ๊ต มึงทำเหี้ยอะไรอยู่
ไอ้โอ๊ตดักไอ้โอ๊ตดักไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ตขี้โกงนะ
โอ้โห กูล่วงละ กูล่วงละโอ๊ต
ไอ้โอ๊ตมันดักไอ้โอ๊ตมันดัก
มึงไม่มาดูอ่ะโอ๊ต
ไอ้โอ๊ตมันดักไอ้โอ๊ตมันดัก
กูขึ้นกูดังไม่ได้แล้วกูไอ้สัตว์จบแล้ว
เอา ลงล่าง
อะไรของมึงอ่ะโอ๊ต
ลาก่อน
สบายแล้วออฟเราสบายแล้ว
แพ้แล้วไอ้เหี้ย
Jesus
เอาไป
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเอามาชนไอ้เชี่ยชนได้เฉยเลย โห ถ้ากดคิวก็รอดแล้วเมื่อกี้
โกงกู
ไอ้เหี้ยชนได้เฉยเลย
มึงขี้โกงไอ้เหี้ย
ฉลามมาเลี้ยวเอาเยี่ยมไม่โดน
ชนไปชนมาเละ
โยนกูกลับไปดิ โยนกูกลับไปดิ
เละ กระโดดฝั่งนู้นออฟกระโดดข้ามไปออฟกระโดดข้ามไป
ไม่โดนด้วยกลับอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวตึงกลับไปอยู่เฉย
เก็บปืนแล้วกระโดดเก็บปืนแล้วกระโดด
เอาตึงกลับมาแล้ว จบ กลับไป
กลับบ้านเก่า
จุดเกิดใหม่
ไอ้เหี้ยอย่างนั้นก็ได้เหรอไอ้สัส
กูคิดว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้
เรื่องเลย
ชนเข้าคอเต็มๆเลยสัส รอบที่ไหนนะรอบที่5แล้วไอ้วิ่งได้อีกรอบหนึ่ง7 8จะสลับอีกรอบหนึ่ง
อย่าอมทำมันคุ้มคอ ไปเก็บปืนไป เกาะไปด้วยเพื่อความ
อยู่ฝั่งนี้เอง เอาเด้มาเปล่ามาเปล่า
เกมใช้ท่าทางแล้วมันจะเดินไม่ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เอาเกม
เฮ้ย อย่าอมทำมันขมคอ
ไปโอ๊ตมึงยังไม่ไป
ไอ้สัตว์ดูพี่อ๊อฟดูพี่อ๊อฟดูพี่อ๊อฟ
เอ้ยอะไรจะล่วงทับลงมาเอ้ยเกือบทับรถ
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวเดินก็โอ้ยไม่รู้แต่เล่นมาไม่เคยไปอยู่ข้างหน้าเลยมันเป็นยังไงวะ
เฮ้ยเชี่ย ทำไมมันอ่อนเงี้ย
เป็นทางที่ยาวมากนะฮะ
โอ๊ตไปอยู่บนหัวรถเขาอะบนหัวรถอะไรกระโดดมาดิโอ๊ต เชื่อกูเรียนมาไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้อะ
ตายกูตาย
ยากอยู่
เอาล่วงลงไป
ไอ้เหี้ย
โอ๊ตมาเร็วเชื่อดิเรียนมา
เหลือจากไหน
อ๋อ
เนี่ยกระโดดลงไปบนหัวรถเขาเนี่ยจุกอะใช้ความจุกหน่อยกระโดดขึ้นมาบนรถเขาเอาเชียร์ลวง
ขับรถ
เอานี่มันยืนอยู่กลางอากาศเลยโอ๊ต
คิดแม่งรถขับยากว่ะ
โอชิตโอชิตโอ๊ตโอ๊ตขึ้นไปโอ๊ตโอ้โหมึงไม่ เหี้ย
ไอโอ๊ตแม่งอย่างแหลกอะไอ้ที่
เอ้าอ
แม่งโคตรหวาไป
กูว่า
อฟจะรีบชนทำไมวะเมื่อกี้กำลังจะมีเซอร์ไพรส์เลย
เมื่อกี้แม่งก็เนี่ยมันก็ฆ่าตายสลับกันไปสลับกันมาอยู่เนี่ยนะเย็ดแค่มันจะชนะกันได้ยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย แบบแม่งโบเคนนี้
เออ Broken Dream อันนี้สีส้มรู้เรื่องแน่นอน
จริงตอนนั้นมึงต้องกด Q นะเว้ยหมอบมันจะไอ้นี่
ไม่ได้กดไอ้เหี้ยมันมาแบบนี้ก็ไม่โดนจ้ะมึงคิดว่าโดนไหมล่ะ
มันโดนถ้าเรากด Q อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจาม คนดูด่ากูปะเนี่ย
เอาโอ๊ต
ไปดิไปดิไอ้พวกมึงเยอะไปดิไปดิ
กูติด
ไปดิมึงก็ไปดิ
ไอ้โอ๊ตไม่ไปอ่ะ
มึงก็ไปดิ
ไป
ปุ๊บนี่มันเป็น
เออ
step ทีละคนออฟทีละคน ปุ๊บนี่มันเป็น step
ไปให้สายมา
เฮ้ยชุบบอกแล้วมันเป็น step
เออ
มันเป็น
เฮ้ยมันเป็น step เฮ้ยมันเป็น step
โอ้โห ล่วงไอโอ๊ตไม่เก่งมาก
ก็กูบอกแล้วมันเป็น step
กูก็พยายามชนอยู่ไอ้สัตว์ใหญ่ด่ากูเยอะแต่
มึงชนอะไรเมื่อกี้มึงเข้าไปตรงซอกตูดนั้นทำไม
ชนลม
กูบอกแล้วเว้ยมัน
เดินมาแล้วรีบไปลูก
อะไรเหี้ยบ้าเลย
โอ้เกือบ
เป็น step มันเป็น step เอาแล้ว step กูหมดแล้วออฟชิบหายแล้วออฟ
โอ้ย
ปุ๊บ
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 เหี้ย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 ออฟออฟจะขึ้นมาไอสัตว์ออฟจะ มึงจะตามกูมาทำไมวะยังไม่รออยู่
ไอ้หญิงเอาโอ๊ต
ไม่โดนด้วย
ยังไปเกียร์แล้วมึงชนซ้ำยอมร่วง
กูไม่ยอมตายเว้ย เอาไอ้เหี้ยกูกลับได้ไอ้ออฟกูกลับได้
ไม่คิว เอ้า
ไอ้เหี้ยกูกลับได้เฉยเลยไอ้ออฟไอ้สัตว์
พี่เต้ยวิ่งโดดลงตรงนั้นเยี่ยว
ออฟกูกลับได้เฉยเลยเว้ยเมื่อกี้เห็นปะ กูกลับได้เฉย
ไอสัตว์เริ่มอาการโกงแล้ว
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยกลับได้เฉยอะ ไอ้เหี้ยโคตรหลอนอะถือปืนเดิน
ชนเข้าตรงกลาง
ไอ้เหี้ยมันกูกลับได้เฉยเลย ไอ้เหี้ยโคตรพีคอะ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแม่ง
อะไรอะไรกับมึง
เดี๋ยว
เออโอ๊ตรอดักเลยรอดักเลยรอดักเลย
อะไรโอ๊ต ยิงมาแล้วเดี๋ยวไฟก็คุเดี๋ยวไฟก็คุ
โอ๊ตไอ้สัตว์อยู่เฉยโอ๊ต รอดักเลย
ยิงเลยเดี๋ยวไฟก็คุ
ถ้าฟังเขาเดินมาเขาโดนชนตาย
เดี๋ยวไปดึงออฟกูลองวิธีนี้ก่อนเผื่อมันได้ โอเคเดินเฉียงนี้ได้นี่ว่ะ
เพื่อน
โอ้มึงขี้โกงยังเลยวะไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้เหี้ยทีพี่ออฟกับพี่นะไอ้สัส
ไป กี้พี่เอาที่โกงเลยนะ
อ๋อมึงขี้โกงอ่ะมึงไปขับดีๆดิโอ้นี่แล้วนี่ใครก็จะไปได้มึงบ้าป่ะเนี่ย
โกงเลยพี่เอานิ้วกลางไป เอา
ไอออฟไปไหนอ่ะ โอ้ยเหี้ย
มาริโอ
โอ้ยอย่าขี้โกงสัตว์มึงเห็นใจกูหน่อยกูเหลือคนเดียวแล้วมึงทำรถดักอีก
เมื่อกี้พี่ออฟก็ทำผมเงี้ยผมต้องเอาคืน
ไอ้เต้ยข้างๆมันมีร่องด้วยเหรอ กูลงพอดีเป๊ะเลย
อย่าขี้โกงดิโอ๊ตไอ้สัตว์
ไม่ พี่ออฟไม่ยังด่ากูได้
เฮ้ยเต้ยเดินไปเลยวัดใจวัดใจอยู่ที่ว่ามันจะชนกันเองหรือเปล่า
เออ
ลงไปลงไปมึงอย่าลงนะข้างๆนะ โคตรอันตราย
อะไรวะ
มึงอย่าขี้โกงโอ๊ตขอร้องไอ้สัตว์มึงไปเล่นตามปกติของมึงไม่ขับชนดิ
พี่ไปคุยกับเพื่อนพี่ก่อนเพื่อนพี่ทำก่อนผมไม่เกี่ยว
มันไม่ก็มันเพื่อนกูไม่ใช่กูอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวโอ๊ตหวัดดีหวัดดีหวัดดีสายชาวล็อก
ไอ้เหี้ย กูขอโดนจับไปเลย พี่เต้ลงมานี่ผิดกฎนะพี่พี่อย่าลงนะ
เฮ้ย
อย่ามองข้ามัน
พี่ไอ้สัส หนี
อะไรเอาดีนะจริงมาได้เอากูไปแล้วกูไปก่อนนะไม่ไปกูไปนะ
เต้ พี่ เห็นไปนู่น
ก็คล้ายๆกันอยู่ที่เดียวกัน
ผมจะลงที่พี่มีปัญหาพี่
ไม่เอาโอ๊ตไอ้เหี้ยมึงไปเล่นดีๆสัตว์ตามหลักกติกาเดิมๆดิโอ้มึง
โนโนโน
ถ้าพี่ไม่ไปตอนนี้
มีหน้าที่ชนมึงก็ชนไปกูมีหน้าที่วิ่งกูก็วิ่ง
พี่เต้ย พี่เต้ยพี่เต้ยถ้าพี่ไม่ไปตอนนี้กูจะไปต่ออีกคันนึงนะพี่
ฮะ
กูจะไปต่อแถวอีกคันนึงนะพี่
มึงขึ้นมาดิมึงจะต่อแถวมึงขึ้นมาดิเออ
มึงอย่าขี้โกงดิไอ้สัตว์ เออน่าจริงมึงมาเลยแค่สองคันมึงอะมึงมาเลย
เออมึงมาดิเออ
กูต่อให้ แน่จริงมาได้มึงมา
จริงมึงมาดิ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ฮัลโหล
ลง
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ๊ตมึงขี้โกงอ่ะไอ้สัตว์
ลงช่องเดียว
มึงแม่งขี้โกงอ่ะดักทางไอ้สัตว์ แม่งขี้โกงมึงแพ้ตามหลักแล้วมึงแพ้ไอ้สัตว์แต่มึงแค่ขี้โกงแค่นั้นเอง
เมื่อกี้พี่ออฟมาดักหน้าฐานเลยพี่ ตาที่แล้วพี่
อุตส่าห์จะไปแยกรถให้เคนสักหน่อย
พี่ออฟ พี่ออฟไม่เหมือนมาริโอลงรู กึกกึกกึก
ได้มึงเล่นวิธีนี้ใช่ไหมได้ได้ ได้
วิธีนี้ก็เหี้ย
มึงเล่นวิธีนี้เดี๋ยวกูจะปิดจ็อบให้พวกมึงดูว่าพวกมึงคิดผิดแล้วได้เล่นกับกูอะ ได้
หัวร้อนด้วย
ออฟชนไปนะเดี๋ยวกูมา จัดการได้เลย
เดี๋ยวกูมา
เขาจะไปโดของ
ไอ้สัตว์วิเต้
เอาไอ้เหี้ยไม่ล่วงได้ไงวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่ล่วง
อ้าวยิงมาติเดอร์พอดี
What the fuck ไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะรู้
โกงนิดโกงหน่อยพี่แกไปเอาของเนี่ย
เฮียพี่เตยไม่ไปเอาของ
โคตรเหี้ย โกงกว่าเราอีกไอ้สัตว์พี่ไปคุยกับเพื่อนพี่ดิ
เฮ้ยโอ๊ตเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
ไปเดินเรื่อยๆลูกไม่ต้องรีบ
เขาไปไงวะพี่เต้ย
ฮะ
พี่เต้ยเขาไปไงวะ เขากระโดดข้ามกลับไปได้ไง
ไม่กูขับรถยังขับรถอยู่ตรงกลางอยู่เลยร่วงตกลงมาข้างล่างเนี่ย
ตูดพี่ยังวิ่งแล้วนะกูเห็นอยู่ ไอ้สัตว์จบแล้วเคน
กูบอกแล้วอย่าโกงพวกมึงไม่ฟังกูไง
ก็เพื่อนพี่ทำก่อนผมไม่เกี่ยว
เอ้ยเต้ยตามเอ้ยแกตามหลังไปเต้ย
เออมาเถอะไอสัตว์มึงมาเลยมึงจะมาสักกี่คน
ยอบไปตรงโน้นดิพี่ ไปโน่นดิพี่ไปตรงโน้นดิพี่ผมขอร้องเลยพี่ไปโน่น
ฮะ ไม่ไป เมื่อกี้มึงยังดักอยู่เลย
ไม่ต้องทำไมต้องดักผม ไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์ ดูมันขึ้นก่อน
ตาโกฟาตาโกฟา
ฟักฟัก
ไปบ้าง
โกฟ้าก็จะโกฟ้า
ตกมีฮาเลย
ถ้าพี่ทำแบบนี้พี่แต่ว่าตาหน้าพวกผมจะทำตาม
จบแล้วไอ้เหี้ยตาหน้าไม่มีแล้ว
มันไม่มีตาหน้าแล้วไงสัตว์
โอ
อะไร
ตาหน้าตาสุด้ท้าย
ย
เฮ้ยอย่าอมอย่าอมทำมันขมคอ
เอาไอ้เหี้ยกูโดนอะไรก็ตายสัตว์อ่ะ
บอกแล้วอย่าอมทำมันขมคอ อยู่ไหนวะ
กูโดนเหล็กเข้าตาย
กูมาแล้วพวกมันอยู่ไหนวะออฟ
สวัสดีโอ๊ต
เอ้ยรถไม่ถึง
เอาเหี้ย
อ้าวอะไรของพี่ออกมา
กูจะวิ่งไปเลยโอ๊ตโอ๊ต
เฮ้ยออฟเก็บให้กูเล่นมั่ง โอ้โห
โอ๊ตหลังมึงโอ๊ตโอ๊ตหลังมึง
สวัสดีสวัสดีวู้ วู
โอ๊ตหลังมึงโอ๊ต้
โอ้โห
โอ๊ตโอ๊ตมึงกูบอกหลังดีว่ะไปหน้าแล้วโอ๊ต
อย่าอมอย่าอมทำมันขมคอ
ปักเดียว
เอาเหี้ยไม่ได้รีบเลย
โอ้ยสบายจังเดินมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยที่ช่วงนี้
ออสรออยู่เนี่ยแหละรออยู่เนี่ยแหละ เฮ้ย4 นาทีอะโอ๊ต4
นี่อัดไปเลยได้
อุ้ยตู้คอนเทนเนอร์เป็นไรอ่ะไหนเช็คตู้คอนเทนเนอร์สิ
นาทีอะ
อุ้ย
อัดไปเลย
อย่าอมอย่าอมทำมันขมคอ
โคตรโกงอ่ะพี่ชนะอย่างนี้ไม่ภูมิใจเหรอวะ
จบ ก็กูบอกแล้วว่ามึงอย่าโกงกูไม่ฟังกูไง
เออ
ถ้าเมื่อกี้มึงฟังกูมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วดูท่าด้วย
รู้เรื่อง
ดูท่าชนะด้วย
โคตรโกงอ่ะ พี่เต้โคตรโกงอ่ะดูดิ ดูดิ
พวกมึงโกงกูก่อนไง
เราโกงดักเว้ยพี่เต้ยไม่โกงไปเอาของใหญ่โอ้โหใช้ไม่ได้
ดูดิ ไอดอลของน้องๆโกงอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ฟัง
น้องๆฟังไว้นะฮะคนเรามาดีมาดีกลับฮะโกงมาเราอย่าไปยอมแพ้มันครับผม
เอาแล้วก็พี่มาโกงผมก่อน
ถ้ามันโกงเราเราต้องโกงกลับหนักกว่ามันให้ได้ครับผมนี่คือคติประจำใจพี่เต้ยนะฮะ
หาว่าเราเป็นกระจอก
แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับบาแจ้จ้ะ
เจอกันครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้ดูกันเลย
I did my time, and I want out. So if you say it doesn't touch me. There's no one's left to fight with. The reckoning, the sickening, back at chicks a virgin. Zero sacrifice for virgin.